จุดเริ่มต้นที่ทำให้หันมาดูแลสุขภาพนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยหวานเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬามาตั้งแต่เด็กแล้ว อาจจะต้องขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ปลูกฝังเรื่องนี้ คือตั้งแต่แบบ สี่ห้า ขวบก็โดนจับเรียนว่ายน้ำ ช่วงนั้นก็เลยจะมีว่ายน้ำเป็นหลัก แล้วพอโตขึ้นมาหน่อย เจ็ดแปด ขวบก็ขี่ม้า แล้วก็มาชอบสุดก็คือที่ขี่ม้ากับวิ่ง จนพอเริ่มจะเรียนสายวิทย์คณิต เริ่มเตรียมตัวจะเอ็นเข้ามหาวิทยาลัยปุ๊บ ก็ถึงค่อยทุเลาลงเรื่องกีฬา outdoor เพราะไม่ค่อยมีเวลา ก็เลยกลาย แต่ก็ยังเป็นคนที่ติดการได้ออกแรงอยู่นะคะ ก็เลยสมัครฟิตเนส ก็กลายเป็นคนที่จะต้องมีแบบเล่นฟิตเนส สามถึงสี่ ครั้งต่ออาทิตย์ มันกลายเป็นอุปนิสัยเป็นกิจวัตรเราแล้วที่ถ้าไม่ทำเราจะรู้สึกแปลกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องทำตัว flexible หรือว่ายืดหยุ่นมากๆ เช่น ถ้าต้องทำงานเช้าแล้วเสร็จประมาณบ่ายถึงเย็น เอ๊ะ เราลองดูเราจัดสรรเวลาช่วงค่ำแค่แบบ สี่สิบห้า นาที เพราะว่าถ้าออกเยอะไปก่อนนอน มันจะทำให้ก็อาจจะนอนไม่หลับหรืออะไรก็ตามแล้วแต่คนนะคะ แต่หวานเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องนั้น อาจจะ สี่สิบห้า นาทีเรา burn เรา elliptical เราปั่นจักรยาน เอ่อ เครื่องออกกำลังกายอะไรประมาณเนี้ย เป็นลักษณะนั้นก็ได้ แต่ว่าถ้าปัจจุบันเนี่ยก็คือ จัดสรรไปเลยว่าหวานจะ train จักรยาน คือตอนนี้หวาน train เพื่อเป็นเพื่อเป็น professional นะคะ เพราะฉะนั้นก็ เอ่อ ต้องมีการ train ว่า เอ้ย สาม ครั้งถึง สี่ ครั้งต่ออาทิตย์ ถ้าให้ถูกต้องต้อง หก ครั้ง แต่ว่ายังทำไม่ได้ เพราะว่าด้วยตารางเวลาอาจจะยังไม่เอื้อ ก็จะได้ สามถึงสี่ ครั้งต่ออาทิตย์ ก็คือหวานก็จะรับงานถึง สามสี่ โมง แล้วขออนุญาตตอนเย็นไปซ้อมที่เอ่อนครชัยศรี วูดแลนด์ นครชัยศรีนะคะ เพราะเป็นเส้นซ้อมประจำที่นู่น ส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ชอบอยากทำอะไรให้ดีที่สุดเนาะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะเก่งขึ้น เรามีเป้าหมายว่าเราอยากทำมันให้ดี เราอยากเก่งขึ้น เราก็ต้องเลือกว่าเราจะทำมันให้ได้ หรือว่าเราจะ เหมือนยืดหยุ่นกับมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ด้วยความที่หวานจะเป็นคนชอบชอบเอาชนะตรงจุดนี้นะคะ ก็เลยก็พยายามจะให้กำลังใจตัวเองเหมือนกัน บางครั้งมันเหนื่อย เราก็ เอ้ย เราเหนื่อยเพราะเหนื่อยใจ หรือเราเหนื่อยเพราะพักผ่อนไม่พอ ถ้าเหนื่อยเพราะพักผ่อนไม่พอเนี่ยก็ต้องงด ต้องบอกตัวเองว่าถ้าเกิดไปออกกำลังกายหนัก แต่พักผ่อนไม่พอจะยิ่งแย่ สุขภาพยิ่งแย่ ปั่นจักรยานยิ่งไม่ดี ความเร็วตกลงอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าสมมติมันเหนื่อยแค่ใจอย่างเงี้ย แต่ว่าเรารู้สึกว่าทำไมเราไม่มีเวลาได้ชิลๆเหมือนเพื่อนๆบ้างเลย เราก็เอาจุดเนี้ยเป็นจุดที่ที่ดึงเราก็คือเป้าหมายเราคืออะไร เป้าหมายเราคือเก่งขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีวินัย เราต้องทำมันให้ได้ เป็นลักษณะนั้น หวานว่าถ้าสำหรับในกรณีหวานเนาะต้องพูดเป็นการเปลี่ยนแปลงในลักษณะว่าจาก คนที่ออกกำลังกายทั่วๆไปแบบชอบเล่นกีฬาทั่วๆไปชอบออกกำลังกายทั่วไปมาเป็นลักษณะแบบ train เพื่อเป็นนักกีฬาจริงจังนี้เนาะเป็นลักษณะมากกว่าเพราะอันเนี้ยจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เจอโดยตรง ทำให้เรารู้ว่าการนอนพักผ่อนให้เพียงพอมีความสำคัญมากมากจริงๆคือ เช้าวันรุ่งขึ้นความสดชื่นหรือความเหนื่อยอะไรเงี้ยมันจะต่างมันมันต่างกันเยอะอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดเรามีการ train ที่หนักออกกำลังกายที่หนัก เราต้องนอนให้พอก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องการการใส่ใจเรื่องโภชนาการที่มีผลการใส่ใจเรื่องการนอนให้เพียงพอแปดชั่วโมงอัพนะคะการใส่ใจเรื่องการดื่มน้ำอย่างเงี้ย จักรยานเป็นอะไรที่ เข้ามาในการที่ทำให้หวานได้ออกไป นอกห้องแอร์ค่ะเพราะการเล่นยิมยิมส่วนมากมันก็ต้องมีแอร์ต้องมีพัดลมต้องมีห้องต้องอยู่ใน space ที่จำกัดเนาะอันนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่ทำตอบโจทย์เราเรื่องชีวิต outdoor ด้วย หวานว่าสำคัญในการเล่นกีฬาเนี่ยหรือการออกกำลังกาย ถ้าไม่รู้สึกไม่อยากให้รู้สึกว่าโดนบีบบังคับอะค่ะมันอยู่ที่ว่าลองถามตัวเองว่าเรารักเราชอบอะไร สำหรับคนที่ยังไม่ได้เริ่มต้นดูแลสุขภาพเลยนะคะหวานว่า เอ่อให้เริ่มเลยค่ะจริงๆหวานว่ายังไงมันก็คุ้มแล้วคุณจะรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเลยหวานของง่ายๆเนี่ย สองถึงสาม อาทิตย์ให้มีวินัยคือตามปกติแล้วเนี่ยมนุษย์เราจะรู้สึกว่าถ้าเราไม่เคยทำอะไรที่เคยชินเนี่ยเช่นเราตื่นมาแค่ใช้ชีวิตประจำวันตื่นมาแปรงฟันอาบน้ำไปทำงานกลับมาบ้านกินข้าวนอนหรืองานอดิเรกก็แค่ดูหนังฟังเพลงอ่านหนังสืออย่างเงี้ยนะคะ คือมันก็ได้แต่ว่าถ้าอยากจะมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นสนุกขึ้น มีชีวิตในมุมมองที่มันแปลกใหม่และรู้สึกเป็นการท้าทายตัวเองในการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาเนี่ยหวานอยากให้เริ่มแล้วจะรู้ว่ามันดีขนาดไหนและที่จริงแล้วเนี่ยแหมน่าจะเริ่มตั้งนานแล้วอย่างนี้นะคะก็ฝากไว้ด้วยค่ะ